ผู้รักษาได้ดีก็ 2-3 หมื่นได้ครับ แต่ของผมก็อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ รักษาบ่ปานใดครับ บ่เก่งปานใด หัดใหม่ครับผม สวัสดีครับ ผมนายวีระนะครับ เป็นสมาชิกปอญี่ปุ่นนะครับ บ้านเฮาเอิ้นปอญี่ปุ่นครับ ง่ายๆครับ ก็เฮ็ดมาแล้วก็ประมาณ 4 ปีครับ ผลผลิตก็ตั้งที่เห็นครับ ก็พอได้ใช้สบายๆอยู่ครับ บ้านเฮา คือข้าวน้ำก็อยู่กับบ้าน บ่ได้เช่าบ้าน ทางบริษัทก็ซื้อแท้ครับ จ่ายเงินแท้ เงินมาทุกอาทิตย์ บริษัทก็มีเมล็ดพันธุ์ครับ ปุ๋ยยาครับ มาซอยเหลือ บางทีก็นี่แหละครับ ให้คำแนะนำครับ ตรงนี้มันอาจจะประมาณ ถ้าว่าในเอา 30 มื้อดิ
ครับ
30 มื้อครับ วัน น่าจะ 4 ปีแล้วครับ ส่วนมากก็ใช้สมาชิกในครอบครัวนะครับ ก็สองคนสามคน ไร่หนึ่งก็ใช้เวลาอยู่ 2 มื้อครับ ก็ห้ายอดหกยอดเลยครับ ก็มีพวกเขือเทศ มะเขือลายพวกนี้แหละครับ กับตัวนี้แน่ เอามาเสริมกัน เมล็ดพันธุ์ก็เฮ็ดอยู่ครับ ก็มีพวกข้าวโพดครับ ข้าวโพดหวาน ข้าวเลี้ยงสัตว์ อ้อยก็มีบ่หลายครับ อ้อยนิดหน่อย ก็เบิ่งว่ามันได้เงินทันใช้ครับ ทันใจครับ ทุกอาทิตย์เราต้องได้เงินนะครับ ทันลูกใช้ไปโรงเรียนนะครับ ว่าจ่ายแท้ครับ 100% ครับ ที่เอาไปขายก็เก็บเข้าตะกร้าแล้วก็เอาไปไว้จุดรวมอะครับ รวมผักเพิ่นก็หัวหน้าเพิ่นสิมาเอาช่วงประมาณ 6 โมงถึงทุ่มหนึ่งอะครับ ครับผม ที่นี่พื้นที่อยู่นี่ก็ประมาณ 2 ไร่อะครับ แต่ปลูกไว้แล้วไร่หนึ่งนี่ก็กำลังลงกล้าปักดำครับ กำลังกล้าอยู่ครับ
ครับ
ท่านสนใจก็มาได้ครับ ปลูกปอญี่ปุ่นกันครับ รายได้ก็พอได้ใช้ครับ ไร่ละหมื่นขึ้นอยู่หรอกครับ เงินก็บ่มีปัญหาครับ เข้าทุกผู้รักษาได้ดีก็ 2-3 หมื่นได้ครับ แต่ของผมก็อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ รักษาบ่ปานใดครับ บ่เก่งปานใด หัดใหม่ครับผม